เป็ดน้อยห้าตัวเต๊าะแต๊ะตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน แม่เป็ดร้องเรียกเสียงดัง กาบกาบกาบ เป็ดน้อยน่าชังกลับมาสี่ตัว เป็ดน้อยสี่ตัวเต๊าะแต๊ะตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน แม่เป็ดร้องเรียกเสียงดัง กาบกาบกาบ เป็ดน้อยน่าชังกลับมาสามตัว เป็ดน้อยสามตัวเต๊าะแต๊ะตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน แม่เป็ดร้องเรียกเสียงดัง กาบกาบกาบ เป็ดน้อยน่าชังกลับมาสองตัว เป็ดน้อยสองตัวเต๊าะแต๊ะตามกัน เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน แม่เป็ดร้องเรียกเสียงดัง กาบกาบกาบ เป็ดน้อยน่าชังกลับมาหนึ่งตัว เป็ดน้อยหนึ่งตัวเต๊าะแต๊ะไปตามลำพัง เดินเพลิดเพลินไปในไพรวัน แม่เป็ดร้องเรียกเสียงดัง กาบกาบกาบ เป็ดน้อยน่าชังไม่กลับมาเลย แม่เป็ดร้องเรียกเสียงดัง กาบกาบกาบ เป็ดน้อยน่าชังกลับมาห้าตัว